ณ หมู่บ้านอันไกลโพ้น มีหญิงสาวคนหนึ่งมีนามว่า สมศรี เรืองแสง อิงชวิงเรืองแสงเลยทีเดียวเชียว อ่า เรืองแสงที่ดาบนะ อย่าคิดไปลึก อย่าคิดไปไกลนะครับ <laughs> วันนี้นะครับผมเจ้าตัวดาบเนี่ยนะครับผม Dark Heart ผมรู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าดาบดำเป็นปีเนี่ยนะครับผมได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว CBR4 นะฮะที่เป็น pay to win นะครับผมแต่ต้องบอกว่า ยี่สิบ ซี พี ไปแล้ว ห้าสิบ ซี พี หนึ่งร้อย ซี พี อ่ะเข้าไปโอ้ยเอ้ยสวยนะอุ้ยมังกรสวยจัดแต่ช่างมันฮะสองร้อย ซี พี ครับผมโอเคเอ้ยมันขึ้นร้อยทีละร้อยหรอวะเนี่ยสามร้อย ซี พี โอเคขึ้นเท่าตัวแล้วครับต่อไปหกร้อย ซี พี ฮะยังไงโอ้โหท่าด้วยเป็นไง Sword Dance นะครับ Sword Dance หนึ่งพันสองร้อย ซี พี โอ้โหได้เป็น บี วาย สิบห้านะโอ้สวยนะทำเป็นเล่นไปนะสวยนะฮะหนึ่งพันหกร้อย ซี พี ครับโอ้โหได้เป็นอะไรเนี่ยกระเป๋านะครับผม backpack ต่อไปนะครับผมอืมสองพันสี่ร้อยสวยๆครับ CBR4 แล้วก็เหมาเหมาครับผมเหมาเจ๋อตุงอีกแล้วต้อนรับตรุษจีนไอเวนนี่หมดตรุษจีนแล้วกูยังเหมาเจ๋อตุงอยู่อีกเนี่ยนะฮะสามพันสามร้อยนะครับกระดานนี้รวมแล้วนะฮะเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ซี พี นะครับผมถ้าตีเป็นเงินจริงๆเติมกับ Inblack ของเราเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณ สองพันห้าร้อย บาทประมาณ สองพันห้าร้อย เนาะโอเคฮะผมจะมารีวิวดาบให้ดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวในเกมเนี่ยผมจะไม่เอาดาบไล่ฟันในแรงแน่นอนครับผมทำไม่ได้ฝีมือไม่ถึงครับผมผมจะเอาเจ้าตัว CBR4 เนี่ยไปไล่ยิงแทนนะฮะแต่ว่าต้องมารีวิวดาบก่อนแล้วกันเนาะนี่เป็นไงชวิงชวิงเป็นดาบแห่งดวงดาวเป็นไงโอ้โหสมศรีของเราฟันดาบอย่างสวยเป็นไงให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมนี่เพราะว่าเดี๋ยวในแรงเนี่ยผมจะถือไปด้วยแต่ไม่เอาไปฟันนะฮะเพราะว่าถ้าเอาไปฟันเนี่ยคงโดนเพื่อนด่าแน่นอนนะครับไม่ยอมยิงนะมัวแต่ฟันดาบนี่ไหมเวลาฟันนะครับเห็นไหมชวิปอ้าวโอ้ทำไมมันไม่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 ไกลเลยวะมันใกล้ยังวะเออผมนึกว่าดาบมันจะไกลกว่านี้โอ้โหใกล้มากเลยครับนี่โหทำให้ผมยิ่งไม่อยากเล่นเข้าไปใหญ่เลย <laughs> โอเคดูโอ้โหแต่มันฟันได้สามจังหวะนะครับแต่จังหวะที่สามน่าจะช้าหน่อยนะครับผมหนึ่งสองแล้วก็สามนี่สามมันจะแบบชุดเนี่ยเห็นไหมนะฮะนี่แล้วเวลาสลับนะครับมันจะเก็บเข้าฝักแล้วก็ดึงออกจากฝักนี่อย่างนี้นะครับผมโคตรเท่นะฮะแต่นะครับผมเมื่อเทียบกับปืนอื่นๆแล้วกับมีดธรรมดาดูฮะโคตรเร็วฮะ <laughs> นี่ดูเร็ววะสลับมีดสลับปืนเร็วมากแต่เมื่อเทียบกับมีด Legend นะฮะอ่ะดูเดี๋ยวเปลี่ยนปืนให้ก็ได้อ่ะกว่าจะสลับเป็นไงต้องชักเข้าชักออกกูโดนศัตรูยิงตายพอดีนี่ผมพูดเลยนะมันช้ามากครับกับการที่ต้องชักเข้าชักออกของดาบเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างช้าอ่ะเดี๋ยวเทียบดูกับปืนเดียวกันเลยนะครับกับมีดธรรมดาทั่วไปนะครับดูชวิงชึบอ่ะเป็นแป๊บเดียวปืนขึ้นมาแล้วเห็นปะแป๊บเดียวนะครับจากมีดกลายเป็นปืนเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะฮะแต่พอเป็นเจ้าตัวไอ้ดาบใหม่ตัวนี้นะฮะอ่ะจากมีดปุ๊บกลายเป็นปืนดูแม่งต้องเสียบต้องเอ่อบรรจงเสียบเข้าปอกไปนะฮะ <laughs> กว่าจะควักปืนออกมายิงนั่นแหละฮะเป็นอะไรที่สวยสดงดงามแต่แค่อ่ามันมันมันคงอาจจะใช้งานยากไปสักนิดนึง <laughs> นะเออยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรเติมเกม Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติมเพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คนเปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปีหมดปัญหาโดนโกงหมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack มาครับผมแฮกนี่ยาดนะครับผมกับ Hardpoint ของเราอีกเช่นเคยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปผมจะไม่เล่นดาบนะครับจะเล่นเป็น CBR4 นี่แหละ CBR4 นี่ต้องบอกว่าเป้ามองค่อนข้างง่ายนะมองค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมและเอาไว้ใช้จริงๆนะเออมันมองง่ายนะครับข้างหน้าหูยังเอาหูสู้ไม่ไหวเลยมีเสียงครับในตึกอาคารนี้และหนึ่งสองสามนี่ไงเป็นไงหูดีปะล่ะไอ้น้องหูพี่ทำจากเหล็กเข้าใจไหม <laughs> มันสะท้อนเสียงได้ดีมานี่ครับโอ้โหโอ้โหปาดเรียบปาดเป็นแพนเค้กเลยจังหวะนี้ครับมาเลยไอ้น้องออกมาชแวบปาดไปหนึ่งครับดูดิผมยิงขนาดนี้นะเพื่อนผมยังไม่เข้าจุดให้เลยอ่ะนี่ผมยิงแม่งยิงแล้วยิงอีกอ่ะศัตรูมันอยู่ในจุดแค่สามตัวในตัวเดียวนะครับเพื่อนเราไม่มานะครับผมอนาถว่ะเพื่อนโอ้โหทีมผมไม่เป็นไรฮะเอ้ยมีคนวิ่งผ่านเรียบร้อยครับโอ้โหระเบิดมีคนทิ้งระเบิดไว้ยังไงฮะโอ้กูสู้ไม่ได้ ตอนนี้คือผมเบื่อ ดี อาร์ เอช มากครับคือเจอมันคือเจอมันมันรำคาญอะคือเจอบ่อยมากครับ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะแค่แค่เจอบ่อยรู้สึกว่าปืนแม่งคนเล่นเยอะมากครับเยอะมากๆเลยฮะณตอนนี้นะ ดี อาร์ เอช นะครับเจอจนน่าเบื่อเลยอะเออคือเขาไม่เล่นปืนอื่นแทบไม่เล่นปืนอื่นแล้วครับณตอนนี้นะเฟนเนกนี่บางตานี่ยังไม่เจอเลยนะเฟนเนกเนี่ยบางตานะครับแต่ว่า ดี อาร์ เอช เนี่ยทุกตาครับผมคือไม่ต้อง step อะไรเยอะเลยอะแค่เดินยิงยิงสามนัดก็ร่วงแล้วครับไม่จำเป็นต้องเก่งมากมายด้วยซ้ำนะครับปืนนี้อืมเรียบร้อยครับเฟนเนกปาดไปเรื่อยฮะบ่นไปปาดไป นี่ปุ๊บอืมเห็นไหม อืมกระดานดาบแต่กูเอาปืนมายิงเนี่ยเห็นปะ ดี อาร์ เอช อีกแก คือ ดี อาร์ เอช แม่งปาดแป๊บเดียวคือผมด้องอ่ะคือผมลงไปนอนกับมดเลยอ่ะ โอเค โอ้โหตอนนี้คือจุดย้ายไปแล้วครับเพื่อเราเพื่อเราเหมือนจะไม่ค่อยเข้าจุดด้วยหรือปะผมไม่มั่นใจนะคือผมไม่ได้สังเกตเลยตาเนี้ย ข้างบนครับมาดิน้องโอ้โห ดี อาร์ เอช ครับคนเนี้ย อืมมาดิครับเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนก่อน โอเคใจเย็นก่อนนะเฮ้ย ไอ ดี อาร์ เอช ไอ ดี อาร์ เอช ออกมาดิแน่จริงอะ บ้าบ้าบ้าโอ้โหผมยิงแม่งตั้งเยอะมันไม่ตายสี่นัดไม่เหรอเมื่อกี้ อะไรวะเฮ้ยข้างบนครับ หมับเข้าให้ ดูดิมันสวนผมแป๊บเดียวอะ ดี อาร์ เอช ไม่ได้แล้วตานี้ผมจะมาร้องกับ ดี อาร์ เอช โอ้โห โอเค คือนะตอนนี้ ดี อาร์ เอช มันครองโลกของ Call of Duty Mobile ไปแล้วฮะคือ คือมันปืนที่เนี่ยเห็นปะมันยิงผมแป๊บเดียวเลยนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะแต่เราไม่เคยยอมแพ้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะปืนโกงแค่ไหนเราสู้หมดครับผมขอให้ได้สู้ขอให้ได้สู้นี่ล่ะขอให้ได้สู้ไอ้น้องพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว โอเคครับ เนี่ยเห็นปะเวลาชักดาบนะครับกว่าจะเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับกระบวนการของมันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ ดี อาร์ เอช ไอ ดี อาร์ เอช มันจะมันเจ็บแล้ว มันสวนผมสองนัด ผมเกือบหมดหลอด <laughs> ดี อาร์ เอช ก็มา หัวกูจะกรึ้มว่ะ หัวกูกรึ้มว่ะแม่งเอ้ย อืม กูกูโดน ดี อาร์ เอช ทั้งชาติ หมั่นไส้แล้วมานี่ดิหืม กำหมัดละเด้อกูกำ มานี่ไอ้ ดี อาร์ เอช คิดว่าเฟี้ยวนักเหรอฮะ ไม่เฟี้ยวหรอกไอ้น้อง อย่าอย่าอย่า อย่าสไลด์มาหาพี่อย่างนี้พี่ไม่ชอบ โอเคอันนี้ไม่ใช่ ดี อาร์ เอช โดนปืนอื่นปืนอื่นยิงบ้างนะครับโดนแต่ ดี อาร์ เอช เนี่ยฮะ สเต็ปเขาไม่เยอะเลยนะอันนี้คือไม่ได้อะไรนะฮะดูจากสเต็ปการเล่นอ่ะเห็นปะเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาแค่ยืนนิ่งๆดักจุดเจอก็แค่ยิงครับเขาไม่ได้มีสเต็ปแบบว่าดักจุดแบบจุดเกิดอะนะไม่ได้ดักจุดเกิดไม่ได้สไลด์โหดไม่ได้ movement โหดอะแต่ว่าแค่ปืนแม่งแรงอะเข้าใจปะคือปืนมันแรงคือจบเลยครับเราโดนยิงแป๊บเดียวคือเราด้องเลยฮะ อืมโอเคเห็นปะแป๊บเดียวครับ ดี อาร์ เอช แล้วเพื่อนกูก็โคตรดี อืมซัดเข้าที่หัวไปดิ ไอ้น้อง เพื่อนมึงจะทำอะไรเนี่ยเข้าไปดิ อืม ซัดไปครับคนหนึ่งข้างใน เพื่อนเราไม่กล้าแลกครับ เพื่อนเราไม่กล้าแลกเลยอ่ะ แต่ผมไม่สนไง แล้วผมมา แล้วผมยิง โอ้โหข้างบนนะครับปืนไฟ เรียบร้อยฮะ ข้างหน้าผมเจอ แล้วผมยิง หมับ ดี อาร์ เอช โอ้โห ยิงผมสองนัด ผมเกือบร่วง <laughs> โอเค ตาแรกจบไปนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมมาดูสกอร์ท้ายคลิปกันดีกว่า สี่สิบสอง คิวตายไป สิบหก ตานี้ตายโคตรเยอะ ต่อเกมสอง
One hour later.
มาครับผม อุ๊ย ด่านนี้นะผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะ ด่านโดมนะครับผมเป็นโหมด อ่า Domination เนาะ มาดูซิว่าตานี้จะเจอ ดี อาร์ เอช อีกไหม จะเจอ ดี อาร์ เอช อีกไหมนะฮะ เรามา โอเค กูโดนปืนไหนก็ได้ กูไม่ร้อนหรอก ณ ปัจจุบันเนี้ย โดนปืนไหนยิงก็ไม่ร้อนนะฮะ ยกเว้น ดี อาร์ เอช เนี่ยร้อนสุดแล้วนะฮะ ร้อนจี๋เลย อือฮึ ร้อนมาสู้ไม่ได้เลย <laughs> โอเค หลอยไปก่อนฮะ รอเลือดรี ก็มาดิหึม อุ้ย โอเค โอเค ดี อาร์ เอช ไอเวน สะบักเข้าให้ไปดิ เนี่ยถ้าเป็นปืนอื่นมันยังพอได้อยู่ เมื่อกี้เขายิงโดนผมสองนัดนะ เลือดผมครึ่งหลอดนะครับ คือไม่ใช่ ดี อาร์ เอช อ่ะ มันยากหน่อย เออ เออ เนี่ย ดี อาร์ เอช เหรอ มาดิ ไอ้หน่อง ชวบ โอ้โห โอ้โห เยอะ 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 โอเค โอเค ใจเย็นฮะ เปลี่ยนกระสุนก่อน ต้องอย่ารีบฮะ เข้าเลยแล้วกัน เพื่อนเราดักขนาดนี้ เพื่อน แล้ว โอเค เพื่อน สวย เพื่อนกูยืนตั้งสามตัว มาดิวะ มาเลย โอ้ย ระเบิด หนีก่อนนะฮะ ตอนนี้จุด บี เราได้ครับผม ผมว่าต้องมีศัตรูมาแถว เอ ชัวร์เลย มาดิ มาเลย อยู่ไหนจ๊ะ ชงแวบ เฮ้ย นี่ไง แต่ตอนนี้คนเล่น ดี อาร์ เอช ทีมเรามีนะครับ แต่ว่าเราไม่สนใจทีมตัวเองอยู่แล้วไง เราต้องสนใจทีมตรงข้าม ทีมตรงข้ามมีแค่คนเดียวเองนะ มั้งนะ ที่ผมเจอนะครับ น่าจะแค่คนเดียว ตกลงนี่มันเป็นคลิปรีวิวปืนกับดาบ หรือว่าเป็นคลิปรีวิว ดี อาร์ เอช ของคนอื่น <laughs> เออ เป็นรีวิวการโดน ดี อาร์ เอช ยิงนะครับ คลิปนี้ คือเป็น เป็น เป็น เขาเรียกว่า พี โอ วี นะฮะ วิธีการโดน อ่า ดี อาร์ เอช ของฝั่งตรงข้ามยิงเรา เปลี่ยนกระสุนก่อนตอนนี้ เราก็ใช้ย่อยเถอะ CBR โฟร์ F D O F เนี่ย ยิงสนั่นเลยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะไอ้น้อง อย่าเฮ้า อืม เรียบร้อยครับ สวย โอเคเปิด ulti ไม่เคยกลัวบุกเลย เราปาดเท่กว่าอยู่แล้ว เราปาดแปรดเท่กว่าอยู่แล้วนี่มัวแต่ปาระเบิดไอ้น้อง โอเคครับเราดักจุดสบายๆครับตรงนี้ เหมือนว่าจะมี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  มีซ้ายมืออีกตัวครับ สวย มาฮะเปิดของเล่นไปตอนนี้ มาอีกแล้วโฮเกอร์จุดเดิมเลยนะ อะ มีคนวิ่งเหรอ จอใหญ่เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บจูโอ้โหเกือบตายเฟเนกนะฮะ โอเค หมับเข้าให้นี่ไงล่ะ ดี อาร์ เอช เหรออุ้ยเกือบแล้วไงผมว่าผมตายนะเมื่อกี้ <laughs> มีสิทธิ์สู้ไม่ได้แล้วยิงไม่โดน โอเคเขายึด บีไปได้แล้วฮะครึ่งหลังอุ้ยสะบักเข้า โอเคเขาไปไหนหมดวะ ชงวะ กูโดนหอกแทงไอ้เวร <laughs> จุด C ครับ อืมสะบักแรงเหมือนกันนะ ก็มาดีครับถ้าเข้าหัวเมื่อกี้เข้าหัวไปเม็ดนึงอะสบายใจเฉิม ยึดไปก่อนนะผมตอนนี้ เขากำลังมาแน่นอนเอ้ยชุบเอ้ยเดี๋ยวโอเค อืมจังหวะอย่างดีก็มาโอ้โหสามตัวไม่ไหวฮะเราทำดีสุดแล้ว ตอนนี้เราได้จุด A กับจุด C ไปโอ้ยเดี๋ยวอืมมาดิครับเห็นว่า CBR โฟร์ มันยังเล่นได้นะครับ กูแตก CBR โฟร์ มันยังดีเหมือนเดิมนะครับแค่ปืนอื่นมันดีขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ CBR โฟร์ นี่ผมมองว่าไม่แย่เลยนะเห็นป่ะ คือผมผมปาดแปรดอะปาดแปรดอย่างเดียวเออแต่แค่ว่า ดี อาร์ เอช มันแรงเกินไปครับนะวินาทีเนี้ยคือมันแรง แรงนิ่งนะครับกระสุนตรงคือทุกอย่างมันดีหมดอะเอื้ออำนวยแก่มันยิงหัวสองนัดยิงตัวสามนัดนะฮะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอ่าโหดและโกง นะครับผมคนเลยเล่นเยอะแต่ว่า CBR โฟร์ เนี่ยก็ยังโหดเหมือนเดิมเห็นไหม แล้วมีคนใช้นี่ด้วยนะผมว่ามันมายึดจุดแน่เลยผมดักแถวนี้ก่อนแล้วกัน มาลงคัตเตอร์แล้วมันต้องมีคนมายึดเซ่แต่ว่าเพื่อนเรามาเกิดฝั่งนี้พอดีนะครับ น่าจะไม่มีศัตรูมา หรือเปล่า นี่ไงมาแล้วรับหลังมาเลย สองตัวก็มาดิครับอืมโอ้โหแม่งมาสองพอดี ชงแวบ อืมเรียบร้อยฮะเข้าที่หัว อะไรครับอย่าเปิดอันติใส่ฉัน โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ตานี้น่าจะชนะสบายสบายนะครับเพราะว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยยึดนะฮะนี่เป็นไง CBR โฟร์ โคตรเท่นะฮะ เรามารีวิวมีดปะแต่ว่ามีดเรารีวิวต้นเกมอะเนาะ <laughs> สามห้าคิวตายสิบเอ็ดเออตานี้ตายโอเคอยู่นะ ก็นี่ฮะเป็นของแต่งของอ่าที่ผมเล่นมันสักครู่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบมีดและปืน CBR โฟร์ อันนี้นะครับ จัดกันได้เลยครับ เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ซี พี เท่านั้นเองนะครับหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเติมกับ Inblack เราเนาะถูกๆเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ